بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ศรัทธาชนที่รักและเคารพทุกท่านครับ การดำเนินชีวิตอยู่ในดุนยาแน่นอนเหลือเกินนะครับ อัลลอฮฺตะอาลาส่งเรามาเพื่อทำอิบาดะห์ โดยพระองค์ได้ประกาศชัดเจนว่าวะมาคอลักตุลจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูน เราไม่ได้สร้างยินและมนุษย์มาเพื่ออื่นใดยกเว้นเพื่อให้อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ละหมาดบวชซะกาตฮัจญ์นะครับ และหนึ่งในอิบาดะห์นั้นก็คืออัศศอบรุ อะลากอฎออิลละห์การอดทน บนการกำหนดของอัลลอฮ์อัศศอบรุอะลา อิบติลาอิ อิลละห์อดทนต่อการบททดสอบ ของอัลลอฮ์ พี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพอันนี้เป็นอิบาดะห์ เป็นอิบาดะห์ที่สำคัญเหมือนกัน นั่นก็หมายความว่าในชีวิตของคนเราเนี่ยมันจะมีบททดสอบมามากมาย นะครับ เมื่อทดสอบมาถึงเราแล้วเนี่ยนะครับ เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีสติ ตั้งสติ ให้ได้ว่า หรือแล้วก็ถามตัวของเราให้ได้ว่า เราเนี่ยเกิดมาเพื่ออะไร คำตอบ เกิดมาเพื่อทำอิบาดะห์ แล้วหนึ่งในบรรดาอิบาดะห์คืออะไรหมายถึงว่าเรากำลังถูกทดสอบอยู่ นะครับหนึ่งในนั้นก็คือการทดสอบจากอัลลอฮ์ เมื่อมีทดสอบมาถึงเราเนี่ยนะครับ หน้าที่ของเราคืออะไร หน้าที่ของเราคืออะไร หน้าที่เราคืออะไรใครจะตอบได้ ผู้ที่จะตอบได้ก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กับเมื่อเกิดบททดสอบมาถึงเราบททดสอบก็คือสิ่งที่เราไม่ค่อยชอบนี่แหละนะครับเมื่อมาถึงเราปุ๊บเนี่ยเราจะทำยังไงเราก็ไปดูหะดีษของท่านรอซูลบอกว่า ท่านรอซูลบอกอินนะอะซอมุนญะซะมะอิซอมินบะละ ผลบุญอันยิ่งใหญ่บทสิ่งตอบแทนจากอัลลอฮ์อันมากมาย จะเกิดขึ้นกับบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ ทดสอบแล้วยังไง ฟามันรอดียะฟะละฮุรริฎอ ถ้าบททดสอบมาถึงเราใครยอมรับได้ ฟะละฮุรริฎอ เขาจะได้รับการ ตอบแทนจากอัลลอฮ์เขาจะรับการยอมรับ ใครยอมรับ เขาจะรับการยอมรับจากอัลลอฮ์ ว่ามันซะคอซอใครไม่พอใจโวยวาย ฟะละฮูซะคอตุมินัลลอฮ์ เขาก็ได้รับการโกรธจากอัลลอฮ์คำว่าโกรธจากอัลลอฮ์ก็คือมีบาป แต่วันกิยามะห์ก็อาจจะต้องถูกลงโทษในวันกิยามะห์ เพราะฉะนั้น วันนี้เรามาพูดกันว่ายอมอัลลอฮฺเถอะครับ นะเป็นคำพูดที่บอกยอมอัลลอฮฺเถอะครับ หมายความว่าถ้ามีบททดสอบมาถึงเราปุ๊บเนี่ย ต้องตั้งสติว่านี่คือให้รู้ว่านี่คืออะไร สิ่งนี้คือบททดสอบมันเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบ หน้าที่ของเราคืออะไรยอมอัลลอฮ์ แล้วเมื่อยอมอัลลอฮ์แล้วเป็นไงอัลลอฮ์ก็จะให้ สิ่งที่ดี ตอบแทนให้กับเรา นะครับจะยกตัวอย่างให้ดูให้ฟังสองตัวอย่างยกตัวอย่างที่หนึ่งก็คือ เราอาจจะประสบอุบัติเหตุนะเราประสบอุบัติเหตุปุ๊บนี่คือบททดสอบ หน้าที่ของเราต้องตั้งสติได้ว่า นี่คือการ ทดสอบจากอัลลอฮ์ถ้าเราตั้งสติได้ปุ๊บยาอัลลอฮ์ นี่คือบททดสอบจากอัลลอฮ์นบีบอกว่าให้ยอมอัลลอฮ์เถอะยอมรับบททดสอบนั้น ฉันยอมรับบททดสอบนี้แล้วยาอัลลอฮ์ ขอพระองค์ได้ให้มันเบาบางนี่เถิดยาอัลลอฮ์ ฉันยอมแล้วยาอัลลอฮ์ พอเราบอกว่ายอมปุ๊บเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะ ยอมรับเราให้ผลบุญกับเรา และสิ่งที่ดีๆมันก็จะมีมาหลังจากบททดสอบจบ ฟังให้ดีนะครับมันจะมีมาเพราะฉะนั้นเมื่อเรายอมอัลลอฮ์มันจะมีอยู่สองอย่างหนึ่ง อัลลอฮ์ตะอาลาจะบันทึกผลบุญให้กับเรา สองหลังจากนั้นจะมีรางวัลสิ่งที่ดีๆที่เรา คาดไม่ถึงมาเป็นเรื่องเป็นสิ่งตอบแทนให้กับเรา เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้ามีบททดสอบอะไรมายอมอัลลอฮ์เถอะครับ แต่ฟามันซะคอตอแต่ใครไม่ยอมนะไม่ยอมซะคอตโกรธไม่ยอมฟาละฮุสซะคอตุ เขาก็ต้องได้รับการโกรธจากอัลลอฮ์ และเหตุการณ์เหล่านั้นเกิดไหมครับมันก็เกิด อุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นมันก็เกิดนะครับ แล้วหลังจากนั้นมันก็จะไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยเพราะว่าเราโกรธอัลลอฮ์ซะแล้ว เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รัก คำสำคัญที่อยากจะฝากไว้วันนี้ก็คือยอมอัลลอฮ์เถอะครับ อัลลอฮ์ให้อะไรมายอมเถอะครับแล้วอัลลอฮ์ก็จะมีรางวัลให้กับเรา นะครับยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนั่นก็คือ พวกเรามักจะจัดงานการกุศลกันนะครับ กินน้ำชาการกุศลทุกปีก็ ทุกคนก็ขอว่าให้อากาศปลอดโปร่งนะครับฝนฟ้าไม่มีอะไรจะอะไร แต่ มาปีนี้หรือปีไหนก็แล้วแต่ เกิดฝนฟ้าตกหนัก หน้าที่ของเราคือต้อง ในแวบแรกมันอาจจะหงุดหงิดหรือว่าจะมีอะไรมาในใจไม่ดี แต่อันดับแรกเราต้องทำใจให้ได้ว่าโอ้มันเป็นบททดสอบจากอัลลอฮ์ ฉันยอมอัลลอฮ์แล้วอัลลอฮ์จะทำยังไงก็อัลลอฮ์จะให้ฝนตกใจยังไงฉันก็ยอมอัลลอฮ์ แต่ขอให้นอนมีหน้าที่จะขอได้แต่ถ้ามีต้องยอม ถ้าเรายอมได้ปุ๊บใช่ไหมพี่น้องที่รัก อัลลอฮ์จะ รักเรารักองค์กรของเรารักมัสยิดของเรารัก โรงเรียนของเราแล้วก็จะให้บารักัตเกิดกับเรา แล้วจริงๆถ้าทำได้งั้นหลังจากจัดงานจบไปแล้วนะครับพี่น้องนี่คือเรื่องจริง จากเคยได้100 บาท ไม่น่าเชื่อฝนตกคนอย่างงู้นอย่างนี้ก็แล้วแต่มันก็ได้100 บาทอย่างนั้นแหละแถมให้หน่อย100กับ1 บาท แถมให้มาอีก เห็นไหมครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรเนี่ยถ้าเรายอมรับ เราจะได้สิ่งตอบแทนมาทันทีเลยนี่เป็นบางเรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักศรัทธาชนเคารพถ้ามีบททดสอบมา ยอมอัลลอฮฺเถอะ แล้วขออัลลอฮฺให้สิ่งที่ดีกว่าแล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็จะให้สิ่งที่มันเป็นรางวัลให้กับเรา แล้วที่สำคัญที่สุดรางวัลใหญ่รออยู่ข้างหน้านะครับ เรามาอยู่ดุนยาเพื่ออะไรเพื่อทำอิบาดะห์มาอยู่ดุนยาเพื่อจะกลับไปสวรรค์ ถ้าเรายอมอัลลอฮฺ อัลลอฮฺให้รางวัลทั้งในดุนยาและโลกหน้าเพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้ก็ขอให้พวกเราเป็นคนที่ยอม ในกอฎอกอดัรของอัลลอฮฺเถอะด้วยคำว่า ยอมอัลลอฮฺเถอะครับและทุกอย่างจะดีทั้งหมดเลย ทั้งโลกนี้และโลกหน้าวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์